สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรนะครับในช่วงคืนวันนี้นะครับ วันพฤหัสบดีที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็จะเป็นวันสุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนนะครับ เรามาเช็คในส่วนของสภาพอากาศในช่วงนี้นะครับล่าสุดหลายพื้นที่เริ่มที่จะมีฝนนะครับอุณหภูมิอุ่นขึ้นนะครับแล้วก็พรุ่งนี้จะมีในส่วนของอากาศหนาวอีกระลอกหนึ่งนะครับ เคลื่อนลงมาส่งผลทำให้เกิดความแปรปรวนของอากาศนะครับในช่วงค่ำคืนนี้นะครับหลายพื้นที่มีฝนนะครับโดยเฉพาะโซนตอนบนของประเทศบางพื้นที่เริ่มที่จะมีฝนก่อตัวเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับ ก็ในช่วงนี้นะครับที่อำเภอแม่สรวยเชียงรายบางพื้นที่มีฝนนะครับเช่นเดียวกับเวียงป่าเป้าเชียงรายนะครับอำเภอวังเหนือลำปางบางพื้นที่มีฝนนะครับเช่นเดียวกับอำเภอพานเชียงรายอำเภอแม่ใจพะเยานะครับมีฝนบางพื้นที่อำเภอป่าแดดเชียงรายบางพื้นที่มีฝนนะครับอำเภอพานเชียงรายอำเภอเทิงเชียงรายบางพื้นที่มีกลุ่มฝนนะครับ เช่นเดียวกับในโซนขุนยวมแม่ฮ่องสอนนะครับแล้วก็แม่แจ่มเชียงใหม่บางส่วนมีฝนนะครับในช่วงนี้แม่เสลียงแม่ฮ่องสอนบางส่วนมีกลุ่มฝนนะครับเช่นเดียวกับสบเมยแม่ฮ่องสอนนะครับ อำเภออมก๋อยเชียงใหม่บางพื้นที่มีฝนนะครับอำเภอฮอดเชียงใหม่บางส่วนมีฝนเช่นเดียวกับดอยเต่าเชียงใหม่นะครับ อำเภอจอมทองเชียงใหม่บางส่วนมีฝนนะครับอำเภอแม่แจ่มเชียงใหม่บางส่วนมีฝนนะครับอำเภอสามเงาตากอำเภออมก๋อยเชียงใหม่นะครับแล้วก็อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากบางพื้นที่มีกลุ่มฝนนะครับแม่แจ่มเชียงใหม่แล้วก็อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับอำเภอแม่สรวยเชียงรายอำเภอเวียงป่าเป้าเชียงรายนะครับอำเภอวังเหนืออำเภอแม่ใจนะครับอำเภอพาน อำเภอป่าแดดเชียงรายอำเภอเทิงนะครับก็หลายพื้นที่ก็มีฝนนะครับเดี๋ยวดูในส่วนของแนวโน้มทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับท่านผู้ชม ก็เคลื่อนตัวจากด้านใต้ขึ้นด้านเหนือนะครับใต้ไปเหนือนะครับแล้วก็น่าจะมีในส่วนของทั้งหนาวและฝนในช่วงค่ำคืนนี้นะครับนี่คือในส่วนของกลุ่มฝนในโซนภาคเหนือตอนบนนะครับ ในส่วนของภาคเหนือตอนล่างนะครับมีกลุ่มฝนเล็กน้อยอยู่ที่เนินมะปรางพิษณุโลกนะครับแล้วก็วังทองพิษณุโลกรวมทั้ง วัดโบสถ์พิษณุโลกบางส่วนนะครับมีกลุ่มฝนแล้วก็แถวสัพยาชัยนาทแถวบางระจันนะครับสิงห์บุรีบางส่วนมีกลุ่มฝนนะครับเล็กน้อยนะครับก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ฟ้าค่อนข้างจะครึ้มนะครับแล้วก็บางพื้นที่ก็เริ่มมี มีความแปรปรวนของอากาศนะครับไปดูภาคอีสานนะครับในช่วงค่ำคืนนี้มีฝนนะครับมีฝนหลายพื้นที่นะครับมีกลุ่มฝนอยู่ที่ศรีสงครามนครพนมนะครับแล้วก็อำเภอบ้านแพงนครพนมมีฝนนะครับเช่นเดียวกับนาว่านครพนมนะครับ อำเภอดอกจานกาฬสินธุ์ดอนจานกาฬสินธุ์มีฝนนะครับอำเภอวาปีปทุมมหาสารคามช่วงนี้มีฝนนะครับเช่นเดียวกับจตุรพักษ์พิมานร้อยเอ็ดนะครับเมืองร้อยเอ็ดมีกลุ่มฝนบางส่วนเช่นเดียวกับทวัชบุรีร้อยเอ็ดนะครับ อำเภอเกษตรวิสัยร้อยเอ็ดมีฝนนะครับเช่นเดียวกับชุมพลบุรีสุรินทร์อำเภอแคนดงบุรีรัมย์มีฝนนะครับเช่นเดียวกับสตึกบุรีรัมย์นะครับแล้วก็ชุมพลบุรีนะครับโซนนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นอำเภอเกษตรวิสัยร้อยเอ็ดนะครับก็เป็นกลุ่มฝนบางพื้นที่นะครับ ตรงนี้จะเป็นดอนจานกาฬสินธุ์นะครับที่เริ่มมีกลุ่มฝนบางพื้นที่ในโซนอีสานนะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของเรดาร์เดี๋ยวดูทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้นิดนึงนะผู้ชม ดูลักษณะทิศทางของกลุ่มฝนครับก็พบว่าเคลื่อนตัวจากนี้นะครับจากทิศตะวัน ออกมาตะวันตกนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะแช่นะครับแล้วก็น่าจะมีทั้งลมและฝนนะครับในบางพื้นที่นะครับก็เป็นความแปรปรวนของอากาศในช่วงค่ำคืนนี้นะครับก็ในโซนของอีสานกับภาคเหนือบางพื้นที่นะครับดูเรดาร์สกลนครนิดนึงนะครับนี่นะครับก็จะมีกลุ่มฝนอยู่แถวศรีสงครามนครพนมนะครับนาว่านครพนม อำเภอบ้านแพงนครพนมนะครับ แล้วก็อำเภอพนานิคมสกลนครอำเภออากาศอำนวยนะครับมีกลุ่มฝนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเกษตรวิสัยร้อยเอ็ดอำเภอสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดนะครับมีกลุ่มฝนในหลายพื้นที่นะครับในช่วงนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนที่ยังมีโอกาสที่จะตกอย่างต่อเนื่องนะครับในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ ไปดูในโซนภาคกลางนะครับ ภาคกลางช้าคืนนี้ไม่มีฝนนะครับก็จากการเช็คเรดาร์ก็คือไม่มีฝนแล้วก็ ไปดูเรดาร์ภาคตะวันออกนะครับสมุทรสงครามนะมีกลุ่มฝนในอ่าวไทยนะแล้วก็มีฝนเล็กน้อยแถวบ้านโพฉะเชิงเทรานะครับ ก็อาจจะมีฝนเข้ามาเติมจากอ่าวไทยที่กำลังเคลื่อนตัวนี้นะครับ ในส่วนของชุมพรนะครับไปดูเรดาร์ชุมพรในช่วงนี้ก็ฝนเริ่มที่จะหายไปนะครับมีแถวตะกัวป่าพังงาแล้วก็คุระบุรีพังงาแล้วก็ท้ายเหมืองพังงานะครับ แล้วก็ในส่วนของใต้สุดนะครับเรดาร์สทิงพระนะครับก็มีกลุ่มฝนอยู่แถวท่าศาลานครศรีธรรมราชนะครับ อำเภอพรหมคีรีนครศรีธรรมราชอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับเฉลิมพระเกียรตินครศรีธรรมราชร่อนพิบูลทุ่งสงช้างกลางนะครับ อำเภอขนอมบางส่วนนะครับแล้วก็แถวควนเนียงสงขลาอำเภอหาดใหญ่สงขลาอำเภอจะนะสงขลานะครับ อำเภอยะลังอำเภอมายอปัตตานีนะครับมีกลุ่มฝนนะครับ แล้วก็หาดใหญ่สงขลาโซนนี้นะครับก็เป็นกลุ่มฝนในช่วงค่ำคืนนี้นะครับที่เริ่มที่จะหายไปแล้วในโซนของภาคกลางนะครับ ถ้าดูจากในส่วนของการพยากรณ์วันนี้นะครับจะมีพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักในช่วงค่ำคืนนี้นะครับที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนนะครับก็เป็นพื้นที่เสี่ยงฝนตกสีเหลืองนะครับประกอบไปด้วยชุมพรนะครับชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนะครับก็เป็นกลุ่มโซนจังหวัดเดิมนะครับที่ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกได้อย่างต่อเนื่องในช่วงนี้นะครับในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ แล้วก็ถ้าดูในส่วนของ การคาดการณ์อากาศวันนี้นะครับในช่วงคืนนี้นะครับขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับรวมทั้งระมัดระวังบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วยนะครับ ประชาชนในบริเวณภาคใต้ตอนล่างระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมนะครับซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ส่วนชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับ สำหรับลักษณะสภาพอากาศวันนี้ภาคเหนืออากาศเย็นนะครับภาคเหนืออากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าโดยอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะครับ โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งนะครับอุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับยอดดอยยอดดอยนะครับแล้วก็ในส่วนของพื้นที่ราบต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า โดยอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสฝนเล็กน้อยบางแห่งนะครับส่วนมากทางตอนล่างของภาคนะครับอุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ ภาคกลางนะครับมีหมอกบางในตอนเช้าโดยอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ฝนเล็กน้อยบางแห่งนะครับส่วนมากทางตอนล่างของภาคนะครับในส่วนของภาคกลาง ภาคตะวันออกนะครับมีหมอกบางในตอนเช้าโดยอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะครับฝนเล็กน้อยบางแห่งนะครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับมีหมอกบางในตอนเช้าโดยอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสฝนเล็กน้อยบางแห่งนะครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ ทะเลคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณนี้ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับวันนี้ ฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับในส่วนของระนองพังงากระบี่ตรังและสตูลนะครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสนะครับคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณนี้ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ ในส่วนของ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งนะครับ เน้น ฝนตกหนักฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับโดยมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นจังหวัดต่อไปนี้นะครับชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับ อุณหภูมิสำหรับคลื่นนะครับในส่วนของสุราษฎร์ขึ้นมาคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ บริเวณที่ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ นครศรีธรรมราชลงไปคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะครับบริเวณนี้ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็ สูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับก็เป็นข้อมูลในส่วนของช่วงค่ำคืนนี้นะครับหลายพื้นที่ยังคงต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกต่อเนื่องนะครับในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ ในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ แล้วก็ถ้ามาดูในส่วนของภาพรวมนะครับในช่วงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของกลุ่มเมฆนะครับมีส่วนของกลุ่มเมฆ ที่กำลังก่อตัวนะครับในช่วงค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวดูในส่วนของกลุ่มเมฆนิดนึงนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับจะเห็นนะว่า แถวทางด้านภาคอีสานนะครับจะมีกลุ่มเมฆบางพื้นที่นะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะมีกลุ่มของเมฆฝนเข้ามาในช่วงค่ำคืนนี้นะครับอาจจะมีหลายพื้นที่นะครับมีกลุ่มฝนในบางพื้นที่นะครับในช่วงค่ำคืนนี้แล้วก็ส่วนภาคใต้ก็มีกลุ่มเมฆนะครับที่ปกคลุมแล้วก็ภาคเหนือตอนบนบางส่วนนะครับมีในส่วนของกลุ่มเมฆเข้ามาปกคลุมเพราะฉะนั้นคืนนี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับอาจจะมีในส่วนของฝนเข้ามาเติมในช่วงคืนนี้นะครับในโซนทางด้านภาคเหนือตอนบนแล้วก็อีสานตอนล่างรวมทั้งตะวันออกและภาคกลางนะครับส่วนภาคใต้มีโอกาสเกิดฝนเยอะนะครับในช่วงวันนี้นะครับยังคงต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ถ้าดูแนวโน้มนะครับในส่วนของฝนในช่วงค่ำคืนนี้นะครับก็จะเห็นนะว่ามีกลุ่มฝนอยู่รอบๆนะที่มีโอกาสที่จะเคลื่อนตัวเข้ามาได้นี่นะครับในช่วงดึกๆก็แถวอีสานตอนล่างแถวอุบลราชธานีนะครับโซนนี้นะครับปรางกู่ศรีขอรภูมิห้วยทับทันศรีสะเกษนะครับพยุหะไพรบึงเบญจลักษ์กันทรารมสำโรงของอุบลราชธานีมีมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ในช่วงค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นกลุ่มฝนที่กำลัง ตกต่อเนื่องนะครับในช่วงค่ำคืนนี้ แล้วก็ในส่วนของ กลุ่มฝนนะครับ ในช่วงนี้นะครับพอดึกๆนะครับก็อาจจะมีกลุ่มฝนที่เคลื่อนตัวเข้ามาในโซนอีสานได้นะครับเป็นความแปรปรวนของอากาศในช่วงนี้นะครับ ก็ในโซนของภาคกลางนะครับอาจจะมีฝนได้นะครับในแถวกรุงเทพมหานครและปริมณฑลแล้วก็ภาคตะวันออก แถวเพชรบุรีหัวหินนะครับประจวบคีรีขันธ์นะครับในช่วงค่ำคืนนี้อาจจะมีกลุ่มฝนได้นะครับเป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงวันนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ